สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกคนทุกท่านค่ะคลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนกรกฎาคม เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะช่อง Channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ค่ะช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัวเพราะเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วยเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าพลังงานไพ่ใบแรกของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้พลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานไพ่อะไรกันบ้างไพ่ของคุณใบแรกเป็นพลังงานไพ่ของ Hangman ค่ะ Hangman แปลว่าความกดดันจะไปต่อหรือพอทีเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณอยู่ในเอจีของความที่กดดันเครียดคิดมากหยุดนิ่งจะไปต่อหรือพอทีจะเอายังไงดีสำหรับชาวราศีพฤษภไม่ว่าจะเป็นชาวราศีพฤษภเองหรือใครที่เข้ามาดีลกับชาวราศีพฤษภฟังดวงในวันนี้แล้วก็หวังว่านะคะจะนำไปนะคะเป็นเขาเรียกว่าแนวทางในการลดความเสี่ยงหรือประคับประคองความรักความสัมพันธ์ของคุณได้นะคะการอ่านดวงในวันนี้ค่ะเป็น general reading อย่ายึดมั่นถือมั่นเป็นของตนเองจนกว่าเราจะได้ดูดวงด้วยกันเป็นการส่วนตัวใครสนใจก็แอดไลน์ปันโหรา99นะปัดดูดวงความรักตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่ค่ะการอ่านไพ่และการให้คำแนะนำเป็นนะคะความรู้ความสามารถเฉพาะปัดเท่านั้นนะคะเฉพาะปัดนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นของเฉพาะปัดเท่านั้นไม่ได้หมายความว่านะคะเป็นบรรทัดฐานนะคะที่คุณนะคะจะเขาเรียกว่าอะไรนะปัดไม่ได้หมายความว่าตัวเองเก่งที่สุดถูกต้องที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวดูพลังงานไพ่5ใบค่ะมาบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ชาวราศีพฤษภในช่วงนะคะเดือนกรกฎาคมนี้ทำให้คุณได้พลังงานไพ่เป็น Hangman ค่ะพลังงานไพ่ของคุณเป็นอัศวินถือกระทาค่ะเป็นพลังงานด้านการตัดสินใจอัศวินถือดาบค่ะลายไม่อ่านถามไม่ตอบไพ่เป็น Lover ค่ะเกี่ยวข้องกับชาวราศีเมถุน Lover เป็นพลังงานของ 2-3 คน Lover เป็นพลังงานของการตัดสินใจคนที่ใช่ในเวลาที่ผิดนะคะดูสิ การที่คุณได้ Hangman ในตอนนี้คุณมีความเครียดความกดดันความคิดมากจะไปต่อหรือพอทีอยู่ในภาวะของคนที่ถูกเขาเรียกว่าละถูกโฮถูกหยุดนิ่งนะคะนิ่งเงียบเห็นไหมนะและในสถานการณ์นี้สิ่งที่นะคะไพ่ออกมาบอกในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์คุณมันก็มีแต่เรื่องของการตัดสินใจการปิดกั้นความสัมพันธ์การที่อยู่ในภาวะของการเลือกใครหรือตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะพลังงานไพ่ของคุณเป็น The Fool ค่ะ The Fool แปลว่าไร้สไตล์เพื่อนการที่นะคะอยู่ในโมเมนต์ของสัมพันธภาพยังไม่เหนียวแน่นมั่นคงมากพอเกี่ยวข้องกับเพื่อนหรือชาวต่างชาติหรือคนที่คุณทำให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเขาจะต้องเข้ามาในความสัมพันธ์ Lover ขึ้นคู่ The Fool ค่ะแปลว่าโชคชะตากำลังนำพาเขาเข้ามาในความสัมพันธ์ในโมเมนต์ของคนรักที่เป็นชาวต่างชาติคนไกลหรือโมเมนต์ความรักที่เป็นไลฟ์สไตล์เพื่อน นะหรืออาจจะทั้งข้อ1ข้อ2เลยก็ได้นะและในตรงนี้ค่ะคุณกำลังตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้ การที่เป็นไลฟ์สไตล์เพื่อนนะคะคุณอาจจะรู้สึกสบายใจแต่ในที่นี้ค่ะมันอาจจะอยู่บนความไม่ค่อยมั่นคงแบบนี้ด้วยก็ได้หรือมันเป็นรักทางไกลที่ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าความรักของเรามันขาดซึ่งนะคะการที่จะเติมความหวานให้แก่กันเพราะนะในบางคนบางท่านเจอการไม่ได้พูดไม่ได้คุย เจอการขัดแย้งเพียงแค่เล็กๆน้อยๆกลายเป็นประเด็นปัญหาใหญ่โตแบบนี้ได้นะคะคุณจึงทำให้คุณนะคะอยู่ในพลังงานของการตัดสินใจในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะก็เหมือนไพ่ใบแรกที่คุณออกมานะคะจะไปต่อหรือพอทีแถม9เหรียญเข้ามาในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ค่ะ9เหรียญเป็นไพ่ของชาวราศีกันย์หรือคนเกิดในเดือนกันยายน9เหรียญเป็นพลังงานของคนโสดคนสวยและรวยมากแต่มักไม่ค่อยลงตัวเรื่องของความรักคนที่นะคะเขาเรียกว่านะคะมีความสุขกับการใช้เงินใช้ชีวิตนะคะในโมเมนต์ประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันแปลว่าคุณกำลังไปเจอใครที่เป็นไลฟ์สไตล์แบบนี้ก็ได้ชาวต่างชาติไลฟ์สไตล์เพื่อนคนนะคะหล่อสวยเลือกได้แล้วก็มีความดูเจ้าชู้ friendly นะคะแล้วก็เข้ามาในความที่เป็นสัมพันธภาพที่นะคะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย feel นี้มันดีนะแต่ว่ามันไม่ค่อยมั่นคงเหมือนที่บัตรบอกนะคะแล้วจะเอายังไงต่อดีเดี๋ยววันนี้ค่ะชาวราศีพฤษภนะคะปัจจะเปิดไพ่ว่านะคะจะไปต่อหรือพอทีเนาะนะคะคุณจะได้รู้ว่านะโมเมนต์นี้นะคะจะเอายังไงดีกับความรักความสัมพันธ์ของตนเอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดเรื่องวิบากกรรมความรักของชาวราศีพฤษภด้วยนะคะวิบากกรรมความรักของชาวราศีพฤษภนะคะว่านะคะคุณเองนะคะชาวราศีพฤษภมีวิบากกรรมความรักอะไรและจะต้องนะคะแก้ไขเสริมดวงอย่างไรเนาะทำให้ตัวเองเนี่ยนะได้สมหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันนะจ๊ะ เดี๋ยวเรานะคะ ดูพลังงานไพ่เพิ่มเติมค่ะว่านะคะพลังงานไพ่5ใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติม ใบแรกค่ะคุณได้พลังงานไพ่ของสี่ถ้วย สี่ถ้วยเป็นพลังงานของการที่อยู่ในภาวะของคนที่ เบื่อเซ็งเครียดนะชาวราศีพฤษภช่วงนี้เบื่อเซ็งเครียดการรอคอยใครคนใดคนหนึ่งการที่คิดถึงใครคนใดคนหนึ่งนะที่เขาอาจจะแบบเงียบหายไปนานแล้วหรือตัวคุณเองอาจจะมีใครที่เข้ามาในความสัมพันธ์ค่อนข้างมากแต่ก็นะคะไม่ลืมใครคนใดคนหนึ่งในสมองไปได้นะคะพลังงานไพ่ค่ะเข้ามาเป็นไพ่ของ3ถ้วย3ถ้วยแปลว่า3คน3ความคนคุยคนเก่าไลฟ์สไตล์เพื่อนหรือรักเพศเดียวกัน พลังงานไพ่เป็น ควีนถือถ้วยค่ะคุณต้องการให้ใครกลับมามีใครกลับมาหรือต้องการหรือนะคะถามว่าจะมีการกลับมาในความสัมพันธ์หรือเปล่าหรือคุณต้องการที่จะไปง้องอนใครให้กลับมาแบบนี้ก็ได้นะซึ่งคนคนนี้ค่ะเป็นพลังงานในลักษณะของรักเพศเดียวกันเป็นคนที่คุณไม่เคยลืมเป็นคนที่คุณรู้สึกเคมีตรงกันมากแถมไลฟ์สไตล์ค่ะปัดว่าชาวราศีพฤษภนะพลังงานขึ้นมาชัดเจนว่าคุณกำลัง connect กับใครที่มีความรู้สึกอะ สบายใจ เป็นเหมือนเพื่อน แล้วก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกแบบ ไม่โอเคอะไรเนี่ยเหมือนชีวิตมันแบบเขาเรียกว่าตึงเกินไปนะคะและในที่นี้ค่ะคุณก็มีรู้สึกคิดอยู่ในสมองเกี่ยวข้องกับใครสักคนที่ทำให้คุณนะคะ ไม่ได้สามารถลืมเขาไปได้นะคะซึ่งปัดเปิดไพ่มาเป็นชาวราศีสิงห์นะ ไพ่มันเป็น เด็กถือกระทาเด็กถือกระทาแปลว่าชาวราศีสิงห์และเกิดในเดือนสิงหาคมหรือคนธาตุไฟหรือคนที่อายุน้อยกว่าหรือคนที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกัน นะมีความเป็นไปได้ว่าคนคนนี้ไม่ได้ลืมไปจากสมองคุณจากความรู้สึกคุณแต่ตัวคุณเองเนี่ยก็เรียกว่ากำลังนะคะ เลือกความสบายใจ ความที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยได้เริ่มต้นใหม่แบบช้าๆทำให้เราอยู่ในความเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะผู้หญิงที่มีความสุขแล้วมีตรรกะและเหตุผลในชีวิตมากขึ้น แป๊บหนึ่งนะคะซิมอน ปิดประตูให้หน่อยค่ะ <laughs> ต่อจ้านะคะพลังงานไพ่เป็น6ถ้วยค่ะ6ถ้วยแปลว่าคนรักเก่าหรือรักต่างวัยหรือความสัมพันธ์แบบตัดไม่ได้ขาดไม่ขาดนะคะและพลังงานไพ่ของคุณเป็นไพ่ของคิงถือถ้วยค่ะเกี่ยวข้องชาวราศีกรกฎหรือเกิดในเดือนกรกฎาคมคิงถือถ้วยเป็นพลังงานของความอบอุ่น ความจริงใจการรักครอบครัวเพราะฉะนั้นควีนถือถ้วยขึ้นคู่นะคะไพ่คิงถือถ้วยด้วยแปลว่าคนที่คุณต้องการให้กลับมาในความสัมพันธ์เนี่ยคุณน่าจะแบบ สแกนแล้วว่านะไพ่6ถ้วยนะมันแปลว่าอะไรเข้ากับพ่อแม่คุณได้เข้าลูกเต้าคุณได้เนาะแล้วมีพลังงานของความที่คุณเองก็เข้ากับครอบครัวเขาได้แล้วคุณรู้สึกว่ามันมี ความอบอุ่นใจอยู่ในนั้นนะจ๊ะนะคะซึ่งเขาอาจจะเป็นคนเก่าเป็นต่างวัยเป็นเพศเดียวกันแต่แบบเรื่องราวเนาะมันอยู่ในความที่ ให้คะแนนข้อแรกก่อนชาวราศีพฤษภปัดให้คะแนนข้อแรกก่อนคือการตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้คุณเลือกนะคุณเลือกความสบายใจบนไลฟ์สไตล์เพื่อนมาก่อน แล้วก็เข้ากับครอบครัวเขาได้เป็นเรื่องต่อมานะคะและในที่นี้มันเป็นการเข้ากับครอบครัวเขาได้แล้วคุณเห็น pattern ของความเป็นอนาคตคุณเลยเลือกคนคนนี้ทั้งที่คุณมีพลังงานของการที่ กูก็อยากไปกลับไปกอบกู้คนเก่าอ่ะมันตัดคนเก่าไม่ได้ว่ะอันนี้มีนะเดี๋ยวขอเปิดไพ่คนเก่าหน่อยค่ะ อยากรู้เนาะ <laughs> ขอเปิดไพ่คนเก่านะคะหลายคนนี่ต้องแบบอาจารย์รู้ใจนะคะขอเปิดไพ่คนเก่าเนี่ยคนที่แบบไม่ลืมอ่ะนะคะไม่ลืมอ่ะรู้สึกห่วงใยผูกพันใส่ใจรู้สึกแบบเอาเขาออกจากสมองไม่ได้ขอดูไพ่5ใบคนเก่าหน่อยค่ะว่าตอนนี้คนเก่าเป็นยังไงบ้างนะ พลังงานไพ่ของคนเก่าค่ะ ใบแรกค่ะเป็นพลังงานไพ่ของ Devil ค่ะ Devil เป็นวิบากกรรมความรักเป็นพลังงานไพ่ของชาวราศีมังกรหรือเกิดในเดือนมกราคม พลังงานไพ่เป็น Justice ค่ะชาวราศีตุลหรือเกิดในเดือนตุลาคม พลังงานไพ่เป็น8คทาค่ะปัดว่านะชาวราศีพฤษภน่าจะเพิ่งได้ข่าวได้ข้อมูลได้ message ได้การสื่อสารหรือสื่อสารไปหาเขาก็ได้นะเมื่อ coming soon นี้เองก็ได้นะ Devil กับ Justice เนี่ยมันเป็นลักษณะของวิบากกรรมความรักมันเป็นเรื่องราว3คน3ความแปลว่าคุณอาจจะมีใครไปแล้วหรือเขาอาจจะมีใครไปแล้วนะคะและไพ่มันเป็น8คทาค่ะดูสิ มันมีเกณฑ์ของการสื่อสารพูดคุยการได้ข่าวนะคะพลังงานไพ่เป็น7เหรียญค่ะ7เหรียญแปลว่าความหวัง จ้า <laughs> จ้าเนี่ยชาวราศีพฤษภเป็นแบบเนี้ยนะ ไพ่เป็น8ถ้วยค่ะ8ถ้วยแปลว่าเดินหน้า move on การก้าวสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมปัดว่าชาวราศีพฤษภในไพ่ของการที่คุณ คิดถึงคนเก่าอ่ะ อันนี้ไม่ผิดนะเพราะว่าความคิดถึงคนเก่าสามารถคิดได้นะแต่ในการ take action เนี่ยเหมือนชาวราศีพฤษภเองเหมือนจะรู้แหละว่ารักเราเนี่ย มันอยู่บนความเป็น7เหรียญไปแล้วอะนะคะ7เหรียญในที่นี้มันจะแปลว่าอิสรภาพความหวังการรอคอย นะคะหลายคนอาจจะมีความหวังว่าเราอาจจะกลับมากันกลับมาหากันได้ในวันใดวันหนึ่ง แต่นะคะไพ่วันนี้มันได้8ถ้วยค่ะเขาน่าจะเลือกใครที่ดีกว่าคุณเขาน่าจะเลือกใครที่เขาเห็นว่ามั่นคงกว่าคุณหรือเขาเดินหน้า move on ไปแล้วตัวคุณเองเช่นเดียวกันค่ะการได้ไพ่8ถ้วยนะคะมันก็เหมือนตัวคุณเองก็พึงจะต้องนะคะ คือทักไปหาเขาอ่ะเหมือนหาแรงบันดาลใจเพิ่มเติมว่าเรา move on ดีไหมอย่างนี้นะ <laughs> นะคะและในเรื่องราวนี้ค่ะอย่างที่บอกไปมันบอกถึง จะเป็นคุณและเป็นเขาก็ได้ที่นะคะมีพันธะมีความสัมพันธ์ไปแล้วแล้วไพ่มันเป็นเดวิลค่ะคุณกับเขามันเป็นวิบากกรรมความรักนะคะเพราะฉะนั้นการที่นะคะใครก็ตามนะคะที่รู้สึกไม่ลืมคนเก่าถามว่าคนเก่าในความสัมพันธ์เนี่ยเขา ยังรู้สึกต่อคุณไหมโอเคใช่มันอาจจะมีความรู้สึกอยู่ในนั้นแต่อย่างที่บอกมันไม่ได้เป็นเรื่องแค่คนสองคนแล้วค่ะมันเป็นเรื่อง 2-3 คนไปแล้วแล้วก็ เขาก็เหมือนจะ move on แล้วแล้วตัวคุณเองก็มีเหตุผลที่จะต้อง move on เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นพลังงานของคนเก่าที่นะคะคุณไม่ลืมคุณไม่ได้สามารถกลับไปได้ในสิ่งที่ประเห็นในที่นี้นะเพราะฉะนั้นเกณฑ์ของการไปกอบกู้ความรักความสัมพันธ์ต้องนะคะไปดูตามวันเดือนปีเกิดแบบดีเทลนะคะว่านะคะแต่ละคนเนี่ยจะไปกอบกู้ความรักความสัมพันธ์ประสบความสำเร็จหรือเปล่าแต่วันนี้ดูให้ก่อนว่าในมุมของคนที่ ยังอยู่ในความคิดความรู้สึกของชาวราศีพฤษภสิ่งที่ปัดเห็นในที่นี้ไพ่ยังไม่ได้บอกถึงเกณฑ์การกลับไปกอบกู้แล้วประสบความสำเร็จแต่บอกถึงนะคะต่างอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีแฟนมีพันธะไปแล้วแล้วมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง move on ไปแล้วแต่มันมีการพูดคุยสื่อสารและเรื่องราวมันอยู่บนความหวังความหวังก็คือยังไม่ได้เป็นจริงในการที่เราจะกลับมาแบบ happy ending กันนะอันนี้เข้าใจตรงกันเนาะนะคะ ทีนี้มาดูเพิ่มเติมค่ะปบอกแล้วว่าในพลังงานด้านการตัดสินใจเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ไปต่อพอทีให้ในลักษณะของบทสรุปแต่ทีนี้เรามาดูใน moment เรื่องราวความรักของชาวราศีพฤษภกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นไปต่อหรือพอทีขอดูไพ่ความคิดความรู้สึกคนรักคนรู้ใจค่ะ ดูซิว่าพลังงานไพ่ของคนรักคนรู้ใจของคุณเป็นไพ่อะไร ไพ่เป็นเด็กถือถ้วยค่ะกรี๊ดนะคะไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยนะคะมันจะเป็นภาพของความเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะการเริ่มต้นนะคะการเริ่มต้นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะอย่างน้อยไพ่ของเขาออกมาในตอนนี้มันก็ดีมากๆนะใบแรกนี่กรี๊ดเลยเนาะ <laughs> ไพ่ของ The Star ค่ะ The Star เป็น energy ของการสื่อสารพูดคุยการอดทนรอคอยการปรับความเข้าใจสองคทาค่ะการพิจารณาการมองถึงในเรื่องของอนาคตนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในที่นี้ปั่นเห็นไพ่ของเขา อย่างสองคทามันก็จะแปลว่า2 The Star มันก็แปลว่าการปรับความสมดุลปรับความเข้าใจฟังแล้วมันก็มีความว่า2นะคะซึ่งในการเริ่มต้นของไพ่คนรักคนรู้ใจของคุณในที่นี้มันมีคุณอยู่ในนั้นมันมีคุณอยู่นั้นเพราะฉะนั้นคนที่คุณกำลังเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์อะมันตรงกับไพ่คุณอยู่อย่างนึงที่ว่าคุณมีความมั่นใจอะว่าเขามองคุณคือส่วนหนึ่งอะ ในชีวิตเขาด้วยนะคะ บางคนอาจจะแบบชวนไปซื้อบ้านชวนไปซื้อรถนะคะสองเหรียญค่ะอุปถัมภ์ช่วยเหลือไปกับผับและไพ่เป็น Temperance ค่ะ ว้าว เฮ้ยดวงขึ้นของชาวราศีพฤษภนะแต่ทำไมอ่ะชาวราศีพฤษภถึงได้ Hangman เข้าใจละคำว่ายังไงดีจะเอายังไงดีจะไปต่อหรือพอทีคือไพ่คนรักคนรู้ใจของคุณในที่เนี้ยเขามีไพ่ของคนที่บ่งบอกถึง การมองเรื่องอนาคตของเราสองคนการศึกษาดูใจของเราสองคนกับการปรับความเข้าใจของเราสองคนการอดทนในความสัมพันธ์ของเราสองคนการอุปถัมภ์ช่วยเหลือของเราสองคน คือเขาเหมือนคนที่จะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ซึ่งในที่นี้ค่ะมีสิทธิ์เป็นชาวราศีกันหรือเกิดในเดือนกันยายนชาวราศีมีนเกิดในเดือนมีนาคมชาวราศีธนูหรือเกิดในเดือนธันวาคมชาวราศีกรกฎหรือเกิดในเดือนกรกฎาคมชาวราศีกุมค่ะหรือเกิดในเดือนกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นค่ะนะชาวราศีเมถุนด้วยนะที่เกิดในเดือนมิถุนายนค่ะจะมีอิทธิพลต่อชาวราศีพฤษภในเดือนกรกฎาคมใน energy ของคนที่เข้ามาแบบไลฟ์สไตล์เพื่อน แล้วมันดีตรงไหนรู้ป่ะมันดีตรงที่ไพ่คนรักคนรู้ใจอ่ะเขามีไพ่ที่เป็นแบบ2 2 2 2การเริ่มต้นแล้วก็แปลว่า2 2 2 2หมดเลย มันคือการปรับความสมดุลปรับความเข้าใจมันเป็นเรื่องของคนสองคนการสร้างอนาคตของคนสองคนการอุปถัมภ์ช่วยเหลือของคนสองคนการที่เขารอคอยคำตอบแล้วก็เริ่มต้นนะคะกันใหม่จากคนสองคน ว้าวอิจฉาเลยนะคะเพราะฉะนั้นการไปต่อหรือพอทีในความสัมพันธ์ค่ะ ชาวราศีพฤษภคะพลังงานไพ่ที่เข้ามาในตอนนี้เวลานี้ในขณะที่คุณกำลังอยู่ในภาวะของความเป็นแฮงแมนจะไปต่อพอทีกับคนใหม่หรือจะกลับไปกอบกู้ความรักครั้งเก่าคุณได้คำตอบแล้วนะว่าความรักครั้งเก่าที่เขากลับมาคุยกลับมาทำให้เรามีความรู้สึกเราจะกลับไปกอบกู้แล้วประสบความสำเร็จไหมปัดบอกแล้วนะว่าไพ่วันนี้มันไม่ได้พูดเรื่องของการประสบความสำเร็จส่วนใครจะ detail ดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ add ไลน์ pathora99 ว่าจะกอบกู้ความรักครั้งเขาเรียกว่าไงนะเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าอันนี้ก็ add ไลน์ pathora99 นะคะ เพราะว่าในไพ่ในวันนี้ปัด บอกให้เท่านี้สำหรับคนที่จะไปกอบกู้ครั้งเก่าก่อนส่วนสำหรับคนที่กำลังจะนะคะเริ่มต้นใหม่กับคนที่เป็นไลฟ์สไตล์เพื่อนเป็นคนที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณเข้ากับครอบครัวเขาได้แล้วเขาเข้ากับครอบครัวคุณได้แล้วตัวคุณเองเนี่ยนะคะไพ่คนรักคนรู้ใจที่เข้ามาในที่เนี้ยทำให้เห็นด้วยว่าเขามีคุณเป็น part หนึ่งในชีวิตเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาอะนะคะแล้วด้วยเนี่ย energy ตรงนี้ค่ะ คุณกลัวคาดหวังแล้วผิดหวังเห็นไหมสองใบเนี้ยมันจะถูกแปลว่าคาดหวังแล้วกลัวการผิดหวังอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะคุณอาจจะกลัวว่ารักใหม่มันไม่ดีไปกว่าเดิมถ้าณวันนี้เวลานี้ชาวราศีกรกฎขอโทษค่ะณวันนี้เวลานี้ในเดือนกรกฎาคม คุณจะต้องตัดสินใจไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆอะไรกับใครก็ตามข้อแรกค่ะอยู่บนความชัดเจน ข้อ2ค่ะคุณเห็นได้อะว่าเขากำลังทำให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขา ครอบครัวของเขา happy กับคุณครอบครัวคุณ happy กับเขาแล้วคุณรู้สึกว่าคนนี้คือไลฟ์สไตล์เพื่อน นะคะแม้คุณจะรู้สึกว่าไลฟ์สไตล์เพื่อนมันไม่ค่อยน่ามั่นใจแต่สิ่งที่ปัดบอกใน 2-3 ข้อเนี้ยคุณลองเอาไปคิดดูว่าเฮ้ยลองให้โอกาสคนนี้ดีกว่าไหมนะคะลองไปตัดสินใจดูนะจ๊ะหรือไม่แน่ใจ add ไลน์ดูดวงปัทโหรา99จ้ะนะคะวิบากกรรมความรักของชาวราศีพฤษภค่ะ ชาวราศีพฤษภค่ะวิบากกรรมความรักของคุณคือ มักจะมีปัญหาจากนะคะคำว่า3คน3ความ3คน3ความเช่นพ่อแม่พี่น้องครอบครัวมีอิทธิพลในความรักความสัมพันธ์นะคะพ่อผัวไม่ชอบแม่ผัวไม่ชอบพ่อแม่แฟนไม่ชอบนะคะหรือนะคะคุณเนี่ยรักกันดีเลยค่ะแต่นะคะ พ่อแม่ครอบครัวของแฟนนะคะมีประเด็นมีปัญหาทำปัญหานั่นปัญหานี่แล้วก็มาโยนนะคะใส่ในชีวิตคู่ของคุณสองคนทำให้คุณต้องนะคะมีปัญหาครอบครัวปัญหาชีวิตคู่กันสองคนแบบนี้นะคะหรือบางคนบางท่านนะคะก็ต้องไปรับผิดชอบครอบครัวทำให้อยู่กันคนละทิศคนละทางโดยเฉพาะชาวราศีพฤษภนะคะชาวราศีพฤษภ ที่นะคะ ชาวราศีพฤษภหรือชาวธาตุดินที่เกิดในพลังงานของคนเกิดวันศุกร์นะจะนะธาตุดินกับธาตุน้ำที่เกิดวันศุกร์นะจะมีผลแบบนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะดวงคุณวิบากกรรมคุณนะคะจะเป็นประเด็นเป็นปัญหามาจากนะคะพ่อแม่แฟนไม่ชอบนะคะปัญหาครอบครัวมีอิทธิพลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ตัวเราสองคนเนี่ยคุยกันได้เคลียร์กันได้แต่พ่อแม่เขาไม่ชอบไม่สนับสนุนไม่ให้คบหาให้เราเลิกกันนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของฐานะเงินทองนะคะฐานะเงินทองนะคะเป็นวิบากกรรมหนึ่งของชาวราศีพฤษภในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เช่นเดียวกันเช่นนะคะเจอความรักที่ต่างกันด้วยเชื้อชาติศาสนาฐานะเงินทองทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ดวงหรือเสริมดวงนะคะชาวราศีพฤษภนะคะหรือใครที่เข้ามาดีลชาวราศีพฤษภต้องโปรเทคในเรื่องของพ่อแม่ครอบครัวมีอิทธิพลในความรักความสัมพันธ์เช่นนะคะเราอาจจะต้องแบบตกลงกันไว้ก่อนเลยว่าแต่งงานอาจจะอยู่กัน2คน หรือถ้ามีเคสมีประเด็นจากครอบครัวใครเนี่ยเราต้องมาพูดมาคุยกันด้วยทัศนคติที่แบบ EQ แบบคุยกันได้นะคะและนะคะเน้นเลยว่าในทุกๆปีค่ะนะเราควรจะต้องแบบขอขมากรรมกับพ่อแม่แฟนพ่อแม่ตัวเองนะคะสงเคราะห์นะคะเขาเรียกว่าอะไรช่วยเหลือนะอุปการะนะคะช่วยเหลือนะครอบครัวแฟนเราครอบครัวแฟนเขานะคะซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นการสร้างนะคะในลักษณะของคำว่ามิตรภาพแล้วก็นะทำให้พลังงานตรงนี้มันเป็นบวกมากขึ้นนะคะมีอะไรต้องอารมณ์แบบทัศนคตินะคะจะต้องดีในการปรับจูนแก้ไขด้วยกันการทำบุญ หรือการไหว้พระนะคะแต่ก็จะเน้นไปในเรื่องของนะให้ไปไหว้พระแม่กวนอิมด้วยกันนะให้ไปทำไปขอขมากรรมผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมๆกันแล้วก็ไหว้พระแม่กวนอิมด้วยกันอันนี้จะช่วยได้ในเรื่องของวิบากกรรมตรงนี้นะคะอันนี้ก็ให้ชาวราศีพฤษภลองนะคะลองไปดูซิลองไปทำซิว่าแล้วมันดีขึ้นไหมนะไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วมันตลอดชีวิตนะอย่างอาจารย์ทำทุกปีนะคะต้องทำทุกปีนะคะทุกปีทุกครั้งทุกคราวแล้วก็ตัวเรากับคนรักเนี่ยต้องมีทัศนคติที่ดีในเรื่องของการที่จะเข้าใจในเรื่องวิบากกรรมตรงนี้และปรับจูนกันไปด้วยกันนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะสิ่งที่ปัดเห็นในที่นี้พลังงานไพ่ของคุณค่ะเป็นแฮงแมนจะไปต่อหรือพอทีไพ่ของคุณได้ไพ่เป็นหกคทาค่ะหกคทาเป็นไพ่ของคำว่าโอกาส โอกาสคุณผ่านเรื่องราวเลวร้ายมาแล้วมากมายค่ะชีวิตคุณมีแต่ความที่เขาเรียกว่าไม่ค่อยลงตัวเรื่องของความรักได้นะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้มันแปลว่าคำว่าให้โอกาสขอโอกาสหรือคำว่าโอกาสถ้าคุณจะให้โอกาสแฟนเก่าไปกอบกู้ความรักกับแฟนเก่านะคะอันนี้นะคะลองเช็คลองให้โอกาสเขาดูได้แล้วก็ลองเช็คดวงส่วนตัวดูส่วนในเรื่องของนะคะการให้โอกาสในที่นี้ปัดมองว่ามันเป็นโอกาสที่ชาวราศีพฤษภจะได้เริ่มต้นกับใครที่คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้น นะคะ move on จากสิ่งที่มันดูแบบ เป็นวิบากกรรมของเราที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะแล้วไปสู่ความที่เป็นไลฟ์สไตล์ที่ดีขึ้นแล้วคุณเจอใครที่ปัดบอกแล้วว่าเขาต้องการให้คุณนะคะเข้ากับครอบครัวเขาได้แล้วตัวคุณเองก็ เป็นแบบนั้นด้วยเช่นเดียวกัน ไพ่เป็น The Sun ค่ะ The Sun เป็นพลังงานไพ่ของความสำเร็จแสงสว่างและก็นะคะความสวยงามความเริ่มต้นนะคะเขาเรียกงอกงามแล้วเริ่มต้นนะคะนะเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภค่ะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้ถือว่ามีแนวโน้มของความเบ่งบานแล้วนะคะแล้วก็นะคะถือว่าโอเคนะกับหลายคนที่ยังเจอเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าอยู่นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ของการที่จะได้เริ่มต้นใหม่ๆนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้ค่ะ อารมณ์ปัดเรียกว่าต้นร้ายปลายดีก็ขอให้นะคะสู้ๆลุยๆกันทุกคนนะจ๊ะเดี๋ยวขอพลังงานไพ่คำแนะนำค่ะให้ชาวราศีพฤษภค่ะ5ใบนะคะไพ่เป็นเวลค่ะเวลเป็นไพ่ของโชคชะตาเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงไพ่เป็นอัศวินถือถ้วยค่ะเป็นพลังงานไพ่ของการเดินหน้า move on พัฒนาความสัมพันธ์ไพ่เป็น The Moon ค่ะชาวราศีมีนนะคะเห็นไหมมันมีความวิตกกังวลอยู่นั้นเข้าใจแหละชาวราศีพฤษภอารมณ์แบบ เจ็บมาบ่อยเจ็บมาบ่อยนะคะก็อาจจะรู้สึกกังวลบอกแล้วว่าคุณกลัวความที่ตัดสินใจผิดพลาดนะคะคิงถือกระทาค่ะคิงถือกระทาเป็นพลังงานไพ่เกี่ยวข้องกับ คนในอนาคตนะคะคนที่มีความมั่นคงในหน้าที่การงานถ้าเป็นพูดเรื่องของความรักก็แปลว่าเราต้องการ คนคนนี้สามารถแต่งงานเป็นหัวหน้าครอบครัวได้อะไรแบบนี้นะคนรักครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะและพลังงานไพ่เป็น1ดาบค่ะมันเป็นพลังงานด้านการตัดสินใจจริงๆคุณน่าจะต้องได้ตัดสินใจพัฒนาความสัมพันธ์กับใครที่คุณรู้สึกไม่ค่อยแน่ใจแต่ในที่นี้การที่คุณได้คิงถือกระทามันก็บ่งบอกว่านะคะมันเป็นคนที่คุณทำให้รู้สึกว่าเห็นแพทเทิร์นแล้วล่ะว่าเขามีหน้าที่การงานมั่นคงที่สุด ดูจะเป็นครอบครัวได้ดีที่สุดได้คะแนนแบบ จากการวิเคราะห์แล้วได้คะแนนแล้วว่านะอันนี้คือนิสัยของชาวราศีพฤษภอยู่แล้วนะ <laughs> ได้คะแนนแล้วนะคะวิเคราะห์แล้วว่าเขาคือความมั่นคงและเป็นอนาคตนะคะหรือสร้างสิ่งนั้นให้กับคุณได้นะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภค่ะชาวราศีพฤษภที่สนใจดูดวงกับอาจารย์ปัดค่ะคุณต้องมาถามแน่นอนว่าชาวราศีพฤษภจะกลับไปกอบกู้ความรักเนี่ยประสบความสำเร็จหรือเปล่าเริ่มต้นกับคนใหม่เป็นเนื้อคู่กันหรือไม่เป็นเนื้อคู่กันแบบไหนนะคะและคุณมีแนวโน้มประสบความสำเร็จไปในทิศทางใดคนที่เข้ามาในตอนนี้ใช่หรือไม่เป็นคนที่ใช่แล้วหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นแอดไลน์ดูดวงกับปัดนะคะแอดไลน์ pathora99 ก็จะมีอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้และก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ